大家好สวัสดีค่ะ พวกเรามัคคุเทศก์น้อยประจำโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 94 บ้านบ่อน้ำร้อนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาชมตลาดนัดวิชาการของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 94 บ้านบ่อน้ำร้อนค่ะ ซุ้มแรกของเรานะคะ เป็นซุ้มของนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ คือซุ้มมัคคุเทศก์น้อยค่ะ ซุ้มมัคคุเทศก์น้อยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ จะช่วยโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในเมืองเบตงค่ะ คือ บ่อน้ำร้อนเบตง อุโมงค์มงคลฤทธิ์สนามบินเบตง และยังช่วยโปรโมทอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองเบตงด้วยค่ะ
ซุ้มต่อไปนะคะเป็นซุ้มของนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ชื่อว่าน้ำพริกปลานิลไทยรัฐวิทยา 94 ค่ะ ซุ้มนี้นะคะเป็นส่วนผสมหลักก็คือปลานิลค่ะ
ซุ้มต่อไปนะคะจะเป็น บาติกมัดย้อมใจนะคะ มัดย้อมใจค่ะ
เสื้อมัดย้อมทั้งหมดนะคะ เด็กโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 94 บ้านบ่อน้ำร้อนเป็นคนทำเองทั้งหมดเลยค่ะ
และผ้ามัดย้อมที่นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐทำอยู่นี้ ยังสามารถสร้างอาชีพให้แก่นักเรียนในอนาคตได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศในงานกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
มีน้ำแข็งด้วยค่ะ กินร้อนๆสดชื่นเหมือนกันเลยค่ะ พี่พลอยชิมดูค่ะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
มีขนมแจกเด็กๆด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะไปดูทางนี้นะคะ ทางนี้คือไอติมค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไอติมรสมีรสอะไรบ้างคะ
มีกะทิกับน่าจะเป็นเผือกค่ะสองอย่างผสมกัน
กินเย็น
บอกเลยนะคะว่า
กินตอนร้อนๆสดชื่นเลยค่ะ
อร่อยมากค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นส้มตำนะคะ สามารถตักเองได้เลยค่ะ
แซ่บๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ พี่แก้มชิมส้มตำหน่อยค่ะ ว่าจะแซ่บแค่ไหน
เป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะปลาร้านัวมาก ซุ้มนี้นะคะเป็นของซุ้มของชาวบ้านตำบลตาเนาะแมเลาะค่ะ มีส้มตำสองอย่างนะคะตำซั่วแล้วก็ตำไทยค่ะ ขอสัมภาษณ์คนทำหน่อยนะได้ไหมคะ ขอสามคำกับงานนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อันนี้ตำป่านะคะ แล้วก็ผักดองค่ะ แล้วก็มีขนมจีน
น่ากินมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะน้าออสค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ อยากให้มีงานนี้อีกไหมคะ
อยากให้มีงานนี้อีกค่ะ ก็มีแบบไงเขาเรียกว่าตื้นตันสำหรับ ผู้ปกครองที่มาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ คือร่วมไม้ร่วมมือดีมากรู้แบบคือขอแบบเราไปขอเรียรายของอะไรนะคะก็คือเรียกตอบรับได้ดีตอบรับดีมากสำหรับเด็กในชุมชน ค่ะ แล้วก็คือทุกคนเนี่ยค่ะคือผู้ปกครองมาร่วม ทุกคนด้วยความเต็มใจอย่างค่ะตั้งใจด้วยค่ะอยากให้เด็กเราได้ทานเนาะแล้วก็ได้สนุก ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วซุ้มต่อไปเป็นอะไรคะพี่แก้มขา
อ๋อซุ้มต่อไปนะคะ เป็นโลไก่นึ่งสุขภาพสุดปังฮอทดอกไก่เบตงค่ะ คุณครูที่ทำนี่หล่อมากเลยค่ะทำยังไงคะวิธีการค่ะ
อันดับแรกต้องเอาขนมปังมาหั่นเป็นตรงกลางก่อน แล้วก็ใส่
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวลองทำวิธีการ เอาขนมปัง
เข้ามาดูวิธีการใกล้ๆได้เลยค่ะ
อันดับแรกเราเอาขนมปังแล้วก็หั่นตรงกลาง แล้วก็ใส่ซอส เข้าไปก่อน ก็ต่อไปก็เอาไก่ เอามือนะ <laughs> ใส่แล้วนะ
ไก่ที่ใช้นี่เป็นไก่อะไรคะ
ไก่เบตงโดยเฉพาะเลยครับ ไก่เบตงเลย ไก่เบตงจะไม่เหมือนไก่ที่อื่น เพราะว่า เหนียวมันจะนุ่มกว่าไก่ปกติทั่วไป
มัคคุเทศก์น้อยค่ะ
โอเค เสร็จแล้วครับ
ขายชิ้นละเท่าไหร่คะ
10 บาทครับ
อืมค่ะ
ต้องมาที่โรงเรียนไทยรัฐ
วิทยา 94 บ้านบ่อน้ำร้อนค่ะ
บ้านบ่อน้ำร้อน
ขอสามคำกับงานนี้หน่อยค่ะ
ดีค่ะ มีอาหารมี ของรางวัลมีอาหาร มี ความร่วมมือ มีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านมาให้ก็อย่างแรกก็คือต้องกล่าวคำว่าอะไรลูก
ขอบคุณค่ะ
ทางนี้นะคะก็จะเป็นขนมจีนค่ะ
ขนมจีนวันนี้นะคะ ก็มีน้ำยาสองอย่างนะคะ มีน้ำยาแกงเขียวหวานกับน้ำยากะทิค่ะ มีไข่ต้มด้วยนะคะ
มีแตงโมด้วยค่ะ กินร้อนๆที่สดชื่นเหมือน
ชื่นใจมากค่ะ แตงโม ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณน้าใจดีนะคะ ที่มอบขนมให้แก่เด็กๆ ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 94 บ้านบ่อน้ำร้อนค่ะ พวกหนูก็อยากจะขอขอบคุณมากค่ะ แล้วก็อยากถามว่าความรู้สึกเนี่ยเป็นยังไงคะ
ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้มามอบให้เด็กๆอะค่ะ ดีใจค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอสามคำกับงานนี้หน่อยค่ะ
อิ่มมาก ๆ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอสามคำกับงานนี้หน่อยค่ะ
สามคำเหรอ ร้อยจังหู้
ขอบคุณค่ะ
ขอสามคำสำหรับงานวันนี้ด้วยค่ะ
คนเยอะมาก